สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ AUTOCAD 3D Plant นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านมาปรับแต่ง ตารางนะครับใน Isometric BOM Bill of Material ของ AUTOCAD 3D Plant นะครับ วันนี้ผมจะพามาปรับแต่งในส่วนของ Blind Flange นะครับ คือเราจะมาแยก Blind Flange นะครับ ให้ไปอยู่ในหมวดหมู่ของ Flange นะครับ ซึ่งตอนที่มากับ โปรแกรมแรกๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ เนี่ยครับผมก็เขียน 3D ขึ้นมานะครับ ก็จะมี Blind Flange 1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวนะครับ ก็จะเป็น 6 นิ้ว 4 นิ้ว แล้วก็ 3 นิ้วนะครับ เบื้องต้นผมจะทำการ generate ให้ดูก่อนนะครับ สไตล์ ISO ที่ผมใช้นะครับ คือ check A2 นะครับ หลังจากนั้นผมก็กด create รอสักพักหนึ่งบอลลูนขึ้นมาก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปดู ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าตัว Blind Flange นะครับ จะถูก BOM ไปรวมอยู่กับหมวดของ Fitting นะครับ ซึ่งผมจะทำการแยกนะครับ Blind Flange นะครับ ให้มาอยู่รวมกันกับหมวดของ Flange นะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นให้เราทำการ สำรองไฟล์ Isometric นะครับ โฟลเดอร์ของ Isometric ไว้นะครับ สำรองยังไงเดี๋ยว ผมพาไปดูนะครับ ก็ มาที่ เนี่ยครับโปรเจกต์ของเรานะครับ แล้วก็มาที่ Isometric ตรงนี้นะครับ พอเข้ามาในโปรเจกต์แล้วก็จะมาเจอ Isometric PID DWG Plant 3D Model ตรงนี้นะครับ ให้เรามาที่แถบ Isometric คลิกขวานะครับ ในที่นี้ผมสำรองเป็น WinRAR นะครับ ผมก็ add to เนี่ยครับ isometric.ara ไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ผมได้ทำการสำรองไว้ตรงนี้แล้วนะครับ หลังจากที่เราทำการสำรองนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เรามาที่โปรแกรม AUTOCAD 3D Plant มาที่โปรเจกต์ของเรานะครับ มาที่โปรเจกต์คลิกขวาเลือก Project Setup นะครับ พอเข้ามาที่หน้า Project Setup นะครับ ให้มาที่แถบ Isometric DWG Setting ตรงนี้นะครับ กด Drop Down ลงมา เลื่อนลงมาที่ Title Block and Display ตรงนี้ แล้วก็มาที่ตรงนี้กด Drop Down เลือกสไตล์ ISO ที่เราใช้ในที่นี้เป็น Check A2 นะครับ แล้วก็เลื่อนเมาส์มาขวามือก็จะเจอไอคอน Open ISO Style Editor ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปทีหนึ่งนะครับ ก็จะมี Dialog ขึ้นมาตรงนี้ ผมก็กดขยายขึ้นไปเลย แล้วก็ดึงช่องตรงนี้หน่อยหนึ่งนะครับ ให้ มาชิดทางซ้ายมือ เราก็ยังอยู่กันที่แถบฟิลเตอร์นะครับ กดไปที่แถบฟิลเตอร์ เลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาจนเจอคำว่า Flange นะครับ จะเจอฟิลเตอร์แล้วก็ Flange เนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ ช่อง name นะครับ ก็เป็น Flange นะครับ value ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยครับ จะมีคำว่า type เท่ากับ Flange ไอ้ฟันหนู 1 ฟันหนู แล้วก็ Flange แล้วก็อยู่ข้างในตรงนี้นะครับ เครื่องหมายฟุตเนี่ยครับ โอเค อันนี้คือเป็น default ของโปรแกรมนะครับ เราจะต้องทำการปรับแต่งตรงนี้นะครับ โดยเราจะเพิ่มข้อความเข้าไปนะครับ คือ or type เท่ากับ Flange Blind ตรงนี้นะครับ ระหว่างตรงนี้นะครับ ให้กด Space Bar เพื่อให้มีช่องไฟที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็คือมีช่องไฟที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ type แล้วก็เท่ากับ เครื่องหมายเท่ากับ ก็เนี่ยครับ ให้มันมีช่องไฟเหมือนเขาแบบนี้ครับ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายฟุตตรงนี้ อันนี้คือจุดที่1นะครับ ส่วนจุดที่2นะครับ ลงมาที่ฟิลเตอร์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ BOM Fitting เลื่อนตรงนี้เข้ามานะครับ ให้ชิดฝั่งซ้ายมือมากที่สุดนะครับ เราจะเห็นแถวยาวขึ้นนะครับ ตรงช่อง name ไม่ทำอะไร มาดูที่ช่อง value นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเห็นว่าเขาจะมี Pipe or Type Pipe Fix แล้วก็ Type Gasket Type Reinforce แล้วก็มีเนี่ยครับ Type Flange พอเจอ Type Flange ปุ๊บ เราก็ Copy เอาตัวนี้นะครับ มาตรง Type Flange ตรงนี้นะครับ แล้วก็ Ctrl V ลงไปนะครับ ก็จะเป็น Type Flange เป็นเครื่องหมายฟุตนะครับ แล้วก็มีช่องว่างช่องไฟนะครับ แล้วก็ or นะครับ แล้วก็ช่องไฟ แล้วก็ Type เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็ช่องไฟ แล้วก็เครื่องหมายฟุต แล้วก็ Flange Blind ด้านใน แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายฟุตอีกทีหนึ่ง แล้วก็เนี่ยครับ เป็นช่องไฟ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการ Copy Code ตรงนี้นะครับ ไปไว้ในช่อง description ให้นะครับ ให้ท่านทำการ Copy แล้วก็มาวางแทนที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นก็มาที่ไฟล์ เลือก Save กดโอเค กด Close ที่ตรงนี้นะครับ กด Apply ไปทีหนึ่ง แล้วก็กดโอเคนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ อันนี้ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Blind Flange ยังอยู่หมวดของ Fitting นะครับ ไปที่ Product ISO นะครับ เลือก Line Number เลือกสไตล์ที่เราใช้นะครับ กด Create เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคมาละ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ ดูที่หมวด Fitting ก็จะเห็นได้ว่า Blind Flange นะครับ ได้หายไปแล้วนะครับ แล้วก็มาโผล่อยู่ที่หมวด Flange นะครับ โอเคครับ Blind Flange หมายเลข 14 นะครับ ก็จะเป็น Blind Flange 6 นิ้ว โอเคครับสำหรับการแยกหมวดไม่ใช่การแยกหมวด การดึงเอา Blind Flange ที่เคยอยู่ในหมวดของ Fitting นะครับ ออกมารวมอยู่ในหมวดของ Flange นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ